สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 นะคะ วันนี้เราจะมาอยู่กันในแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 25 นะคะ และหน้าที่ 26 นะคะ วันนี้มี 2 หน้านะคะ ไม่เยอะมากนะ แล้วก็ไม่ยากนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปทบทวนคำศัพท์นะคะ ที่เราได้จดไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เรื่องของสภาพอากาศนะคะ weather นะคะ เป็น unit 3 นะคะคำแรกนะคะ weather สภาพอากาศ sunny มีแดดมาก warm อบอุ่น windy ลมแรง foggy หมอก cool เย็น freezing เยือกเย็น snowy หิมะตกนะคะ แล้ว Kru Nook นะคะได้เพิ่มนะคะไปอีกหนึ่งคำนะคะ คือคำว่าอะไรนะคะ rainy ใช่ไหม เด็กๆมีจดในสมุดของเด็กๆแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในแบบฝึกหัดหน้าที่ 25 นะคะ หน้านี้นะคะเป็น lesson 1 นะคะ ข้อ 1 เขาบอกว่า Below are the words about weather. Unscramble them and write นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะเขาให้คำมา แต่เขาให้มาเนี่ยนะคะ ไม่ได้ถูกต้องให้นักเรียนเนี่ยเรียงใหม่ค่ะ ให้กลายเป็นคำที่สมบูรณ์นะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้นะคะ เราจะรู้ได้อย่างไร เราต้องนำสมุดนะคะขึ้นมาค่ะ ดูควบคู่ไปกับการทำในข้อ 1 ใหญ่นี้นะคะ ทีนี้เรามาดูสิคะ อันแรกคือคำว่าอะไรคะ มีตัว L O C O มันจะเขียนแบบนี้ไม่ได้ค่ะ เราต้องนำมาเรียงใหม่นะคะ L O C O มันไม่มีค่ะนักเรียน ไปดูสิคะ ในประโยคในคำไหนนะคะที่มี L O C L O C O นะคะ มีไหมคะ ก็เท่ากับว่ามีตัว C มีตัว L มีตัว O ใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ อันไหนเอ่ยที่มีตัว C ตัว L แล้วก็ตัว O นะคะ Kru Nook เจอแล้วค่ะ คือคำว่า cool เห็นไหมคะ cool นี่นะคะ นักเรียนก็ทำไมคะนำไปเติมเลยค่ะ ให้เป็นคำใหม่นะคะ คือคำว่า cool นะคะ ดูสิคะ ใช่หรือเปล่า นี่นะคะ เห็นไหมคะ มีจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นนำมาเขียนและเรียงใหม่นะคะ ให้เป็นคำที่สมบูรณ์นะคะ C double O L ค่ะ เป็นคำว่า cool นะคะ ที่แปลว่าเย็นนะ ต่อมานะคะ ข้อที่ 2 มีตัว M R A W นะคะ M R A W นะคะ กลับไปดูสิคะ M R A W นะคะ W นั่นเองนะคะ ตัวไหนเอ่ย นี่ค่ะ เห็นชัดๆเลยค่ะคำว่า warm ใช่ไหมคะ คือคำว่า warm เพราะฉะนั้นค่ะ เราก็นำไปกลับค่ะ กลับไปเขียนใหม่เป็น W R A W A R M นะคะ กลับมาเขียนใหม่ W A R M ทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆจนครบทั้ง 7 ข้อนะคะ อันนี้คุณครูจะให้นักเรียนได้ทำเองนะ ไม่ยากเลยนะคะลงมือทำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันในข้อ 2 ใหญ่ ต่อมานะคะเป็นข้อ 2 ใหญ่นะคะ เขาบอกว่า What was the weather like yesterday? Write a sentence for each picture นะคะ ให้นักเรียนเขียนนะคะ เกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะ ในรูปภาพนะคะ วิธีการเขียนนะคะนักเรียน เราจะเขียนถึงเขาบอกว่า yesterday yesterday ตัวนี้นะคะ แปลว่า อดีตค่ะ เป็นอดีตที่มันผ่านมาแล้วนะคะ ซึ่งถ้าผ่านมาแล้วเนี่ยนะคะ จะต้องเปลี่ยนค่ะนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสอนในวันนี้นะคะ ถ้านะคะเป็น yesterday yesterday แบบนี้นะคะ มันคือสิ่งที่ผ่านมาแล้วค่ะ เป็นอดีตนะคะ yesterday แปลว่าเมื่อวานค่ะนะคะ ผ่านมาแล้วเป็นอดีตนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเขียนรูปประโยคในรูปแบบของอดีต จะต้องทำนะคะ verb ให้เป็น verb ช่องที่ 2 ค่ะนะคะ เขียนอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการนะคะ ที่จะเขียนนะคะ verb ช่องที่ 2 ในรูปแบบของอดีตกันนะคะทีนี้นะคะ นักเรียนจดนะคะ อาจจะจดไปในที่ว่างนะคะ ข้างล่างนี้ก็ได้นะคะ หรือนักเรียนจะเริ่มในสมุดนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะทีนี้เรามาดูนะคะ วิธีการเขียนนะคะ ถ้าเป็น verb ช่องที่ 1 Kru Nook ยกตัวอย่าง verb ช่องที่ 1 จะใช้กับปัจจุบันนะคะ นี่นะคะ ถ้าเป็น verb ช่องที่ 1 นะคะ ในวันนี้เราจะใช้คำว่า it is นะคะit นะคะ is ตัวนี้ค่ะ is ตัวนี้นะคะ จะเป็น verb ช่องที่ 1 ที่แปลว่า เป็น อยู่ คือค่ะ คุ้นๆไหมคะ มันก็คือ verb to be นั่นเองค่ะ มันคือ verb to be นะคะ is ตัวนี้ แต่วันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนในรูปแบบของ verb ช่องที่ 2 ค่ะ ที่ใช้กับอดีตนะคะ ถ้าเป็นอดีตต้องเปลี่ยน verb ทันทีนะคะ เรายังจะใช้ it เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่า it เป็นประธานนะคะ เป็น subject นะคะ ในประโยค it ตัวนี้แทนว่ามันนะคะ แทนใช้กับสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ทีนี้เราต้องเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนจาก is ค่ะ เป็นคำว่า was นะคะแบบนี้ค่ะ พอเปลี่ยนเป็น was นะคะ กลายเป็น verb ช่องที่ 2 ทันทีค่ะ แต่ยังคงมีความหมายเหมือนเดิมคือเป็น อยู่ คือค่ะ ซึ่ง 2 ตัวนี้นะคะเป็น verb to be เหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะใช้นะคะ ใน นี้ค่ะ เราจะใช้ในรูปแบบของ verb ช่องที่ 2 นะคะ เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มนะคะกันในข้อที่ 1ทีนี้นะคะเรามาดูค่ะว่าข้อ 1 นะคะถึงข้อ 5 นี่นะคะเขาให้อะไรเรามาบ้างนะคะ ในข้อที่ 1 นะคะนักเรียนสังเกตสภาพอากาศสิคะ มีต้นมะพร้าว 1 ต้นใช่ไหมคะสังเกตใบของมันค่ะแสดงว่าลักษณะแบบนี้เป็นอากาศแบบไหนคะ เป็นลักษณะอากาศของยังไงคะ มีอะไรคะ มีลมแรงใช่ไหมคะลมแรงภาษาอังกฤษนะคะคือคำว่าอะไรคะ ดูในคำที่ 4 windy ใช่ไหมคะ windy นะคะนักเรียนต้องเปิดสมุดดูด้วยนะคะคือคำว่า windy ลมแรงกลับไปดูค่ะ นะคะ windy ลมแรงเราจะเขียนว่า windy เลยไม่ได้นะคะเพราะว่าวันนี้เราจะมาเขียนให้เป็นประโยคในรูปแบบของอดีตค่ะ verb ช่องที่ 2 นะคะวิธีการเขียน Kru Nook บอกแล้วค่ะดูข้างล่างนะคะ นี่นะคะเราจะเขียนเป็น verb ที่ช่องที่ 2 นะคะโดยการ นะคะเราจะนำในส่วนของคำนี้ค่ะมาเขียนนะคะ it was นะคะ it was ตัวนี้ค่ะ Kru Nook จะเขียนให้ไว้ตรงนี้เลยนะคะ it was จุดจุดจุดอะไรคะ ตามด้วยสภาพอากาศค่ะ นะคะข้างหลังตรงนี้จะเป็นสภาพอากาศนะคะเป็นการบอกค่ะ นะคะ นะคะตรงนี้นักเรียนต้องใส่เองนะคะแล้วก็อย่าลืมจุดนะคะเมื่อเขียนจบแล้ว it was นะคะแปลว่า นะคะ มันนะคะ มันคือสภาพอากาศอะไรคะมันคือลมแรงใช่ไหมคะนักเรียนก็เขียนเลยค่ะ it was อะไรคะลมแรง windy เสร็จแล้วค่ะ มันนะคะ มันมีสภาพอากาศเป็นไงคะลมแรงนะคะต่อมาข้อ 2 ค่ะเป็นยังไงคะข้อ 2 เป็นรูปของอะไรคะ มีหมอกใช่ไหมคะมีหมอกหมอกภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไรคะเปิดดูในสมุดค่ะคือคำว่า หรือจะดูตรงนี้ก็ได้ค่ะแต่นักเรียนจะต้องทำในส่วนของตรงนี้เนี่ยให้เสร็จก่อนนะคะ มีหมอกนะคะภาษาอังกฤษคือคำว่า foggy นะคะนักเรียนก็นำมาเขียนเช่นเดิมค่ะ เราจะยึดประโยคตรงนี้ค่ะเป็นหลักนะคะในทุกๆข้อจะต้องใส่ it was ไว้ข้างหน้าค่ะประธานในที่นี้คือ it นะคะ เราจะแทนสภาพอากาศตัวนี้ว่า it ค่ะ มันคืออะไรคะหมอกใช่ไหมคะหมอกภาษาอังกฤษนักเรียนก็ใส่ค่ะข้างหลังตรงนี้ค่ะใส่เองนะคะหมอกภาษาอังกฤษก็คือ foggy เช่นเดียวกันทำแบบนี้ในทุกข้อค่ะต่อมาข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 เหมือนเดิมค่ะเอา it กับ was มาใส่ค่ะ นะคะ verb to be ของ it ก็คือ is ใช่ไหมคะ แต่พอเปลี่ยนเป็น verb ช่องที่ 2 ก็คือ was นะคะ อ่ะ it was จุดจุดจุดสังเกตรูปภาพนี้สิคะนักเรียน มันเป็นยังไงคะ ตามใบไม้เนี่ยมีเกล็ดน้ำแข็งใช่ไหมคะ แปลว่ามันเย็นกว่าคำว่า cold cold มากกว่า cold ก็คือคำว่า freezing นะคะ freezing นักเรียนก็ใส่คำว่า it was freezing นะคะ ลงไปนะคะ แบบนี้ค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ ข้อ 4 และข้อ 5 ให้นักเรียนทำเองนะคะ โดยใช้ประโยคนะคะ it was ในทุกๆข้อและตามด้วยสภาพอากาศนะคะ นะคะ ให้นักเรียนดูนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ลงมือทำค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันในหน้าที่ 20 ต่อมานะคะ หน้าที่ 27 หน้าที่ 26 ค่ะนะคะ ยังเป็นเรื่องของการใช้ verb ช่องที่ 2 อยู่นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะ ข้อที่ 3 เขาบอกว่า complete with was, were, wasn't and weren't นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 4 คำนะคะ 4 คำนี้นะคะ ใช้ต่างกันนะคะนักเรียน อ่ะ เรามาดูค่ะนะคะ อันแรกคือคำว่า was กับ were นะคะ was กับ were มีวิธีการใช้ที่แตกต่างกันดังต่อไปนี้ค่ะ was นะคะขออนุญาตเขียนตรงนี้นะคะ was นะคะ อย่างที่ Kru Nook บอกว่าทั้งหมดนี้นะคะ เป็น verb ช่องที่ 2 ที่เราจะใช้กับอดีตค่ะ ใช้กับอดีตเท่านั้นนะคะ คือสิ่งที่ผ่านมาแล้วไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานนะคะ เมื่อคืนนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นอดีตช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้ว เราจะต้องเปลี่ยนนะคะให้เป็น verb ช่องที่ 2 นะคะ อันแรกคือคำว่า was นะคะ was นะคะคือ verb ช่องที่ 1 คือคำว่าอะไรคะ คือคำว่า is นะคะverb 1 คือคำว่า is ค่ะ แต่ verb ช่องที่ 2 นะคะของ is ก็คือ was ค่ะ วันนี้ที่เราจะมาเรียนกันนะคะ ซึ่ง was ตัวนี้ค่ะ จะนะคะใช้กับค่ะ ขออนุญาตเขียนเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะคะ จะใช้กับประธานค่ะ ประธานดังต่อไปนี้นะคะ จะใช้กับประธานดังต่อไปนี้นะคะ Kru Nook เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะ นอกจาก is แล้วนะคะ verb ช่องที่ 1 ของ am นะคะ เราก็ยังที่จะใช้ was เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เริ่มตั้งแต่ I เลยค่ะ ใช้กับประธานนะคะ I นะคะ แล้วก็ he she it นะคะ แล้วก็ชื่อคนค่ะนะคะ ที่มีแค่หนึ่งคนของหนึ่งคนหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างนะคะ เราจะใช้คำว่า was นะคะ ต่อมานะคะคือคำว่านะคะ คำว่า were ค่ะ were นะคะ what what ไปแล้วนะ ต่อมาคำว่า were นะคะ verb ช่องที่ 1 ของ were คือคำว่า are ค่ะ นะคะ นักเรียนจะสังเกตนะคะ verb ช่อง 2 ก็คือ were แบบนี้ค่ะ เช่นเดียวกันจะใช้กับประธานนะคะ ที่เป็นพหูพจน์ค่ะ พหูพจน์คือคน 2 คนมากกว่า 2 คนขึ้นไปค่ะ เช่น you we they นะคะ you we they นะคะ คน 2 คนค่ะ ขึ้นไปค่ะ ของ 2 อย่าง 2 สิ่งอะไรก็ตามค่ะที่มากกว่า 1 นะคะ เราจะใช้คำว่า were นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ พอมาเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ในรูปแบบของอันนี้นะคะ คือคำว่าอะไรคะ wasn't นะคะ แล้วก็คือคำว่า weren't นะคะ weren't นะคะ ตัวนี้จะใช้กับปฏิเสธค่ะ แปลว่าไม่ค่ะ นะคะ จะใช้กับปฏิเสธนะคะสองตัวนี้ ปฏิเสธนะคะ ใช้ในการตอบปฏิเสธคือจะมีคำว่า no เข้ามาค่ะนะคะ ถ้าเป็นปฏิเสธจะแปลว่าไม่ค่ะ ทั้งสองตัวเลยค่ะนะคะทีนี้นะคะเรารู้วิธีการใช้ไปแล้วนะคะ ก็คือ verb ช่องที่ 1 นะคะ คือคำว่า is ช่อง 2 คือคำว่า was นะคะ ที่เราเรียนในวันนี้จะใช้กับ I he she it ชื่อคนที่มีแค่ 1 คนเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคือคำว่า were นะคะ were ตัวนี้อ่านว่า were นะคะ นี่นะคะ were อันนี้ was นะคะ were เนี่ยนะคะ verb ช่องหนึ่งของเขาก็คือ are ค่ะ ซึ่งจะใช้กับประธานคือ you we they คน 2 คนขึ้นไปนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูนะคะในรูปแบบของปฏิเสธนะคะ wasn't นะคะ เติมตรงนี้ลงไปเป็นการย่อนะคะ มาจากคำว่า was not นะคะ were not นะคะ เราจะใช้คำนี้แทนนะคะ เป็น wasn't แล้วก็ weren't นะคะอ่ะเรามาดูค่ะว่าเขาเนี่ยให้เรานำไปเติมข้อ1นะคะเป็นบทสนทนาของแอนนากับเดวิดนะคะแอนนากับเดวิดข้อ1เลยเนี่ยแอนนาเป็นคนถามนะคะจุดจุดจุด you at home last night last night นักเรียนดูตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มันมีเครื่องหมายคำถาม แสดงว่าประโยคนี้เนี่ยต้องเป็นประโยคคำถามแน่นอนนะคะ ประโยคคำถามนะคะ เสร็จแล้วมาดูประธานค่ะ ประธานที่เขาให้มาคือคำว่า you ค่ะ You at home last night คุณอยู่ที่บ้านเมื่อคืนนี้ใช่ไหม นะคะ เวลาเราจะนำไปใส่เนี่ยนะคะ Kru Nook บอกแล้วถ้าเป็น verb ช่อง 2 นะคะ ถ้าเป็นประโยคคำถามเราจะต้องนำ verb ช่องที่ 2 นะคะ was หรือ were เนี่ยนะคะ มาไว้ด้านหน้านะคะ แล้วดูประธานค่ะ ประธานคือตรงนี้ค่ะ คือคำว่า you you ใช้กับอะไรคะ ใช้คำว่า was หรือใช้คำว่า were คะ ดูสิคะ ไปดูประธานในคำว่า was ก่อนนะคะ Was มีคำว่า you ไหมคะ ไม่มีนะคะ ต่อมา were ค่ะ มี you ไหมคะ นี่ไงคะ แสดงว่าข้อ1เนี่ยนะคะ จะต้องใช้ were นะคะนำหน้าเลยค่ะคำว่า you นะคะ เพราะว่าเป็นประโยคคำถามนะคะ เราจะต้องนำ verb ช่องที่2เนี่ยนะคะ was หรือ were เนี่ยนะคะ มาไว้ด้านหน้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้ว่า were you at home last night เมื่อคืนเนี่ยคุณอยู่ที่บ้านใช่ไหมนะคะ David ตอบว่าอะไรคะ มี keyword สำคัญมาด้วยนะคะ No I จุดจุดจุดเห็นไหมคะ Kru Nook บอกแล้ว ถ้ามีประโยคปฏิเสธจะต้องตามด้วยอะไรคะ wasn't หรือ weren't นะคะ แต่ทีนี้ค่ะ เรามาดูประธาน ประธานที่เขาให้มาคือคำว่า I ถูกไหมคะ ถาม you ต้องตอบ I ค่ะ I นะคะ เป็นประธานในประโยค I ต้องคู่กับอะไรคะ was wasn't หรือ weren't คะ เพราะว่ามี no จะต้องเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ เพราะฉะนั้นเลือกเลยค่ะ จะเป็น wasn't หรือ weren't นะคะ I คู่กับอะไรคะ นี่ง่าย was ใช่ไหมคะทำเป็นปฏิเสธได้เป็น wasn't นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ต่อมานะคะ ข้อ 3 ค่ะ แอนนาถามว่า where จุดจุดจุด you where จุดจุด you อ้าว อะไรคะ อะไรเอ่ย ใส่อะไรเอ่ย ดูประธานค่ะ ประธานของประโยคในที่นี้คือคำว่า you ค่ะ คุณเนี่ยทำไมคะ อยู่ที่ไหนใช่ไหมคะ where จุดจุดจุด you คำว่า you ค่ะ ประธานคือ you you ต้องใช้อะไรคะ was หรือ were ใช้ were นะคะ นี่นะคะ สังเกตว่าถ้าเป็นประโยคคำถามเนี่ย เราจะใช้ was กับ were นะคะ ปฏิเสธจะใช้ก็ต่อเมื่อมีคำว่า no เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ใส่คำว่า were ลงไปค่ะ Where were you นะคะ คุณอยู่ที่ไหนนะคะนะคะ ต่อมาข้อ 4 นะคะ David นะคะ บอกว่า I จุดจุด at the cinema I จุดจุด at the cinema ฉันเนี่ยอยู่ที่อะไรคะ cinema แปลว่าอะไร โรงภาพยนตร์นะคะ อ่ะ ดูค่ะ ประธานคือ I เดวิดแทนตัวเองว่า I นะคะ ถาม you ตอบ I นะ I นะคะ ใช้กับอะไรเอ่ย was หรือ were นี่ไงคะ มาดูตรงนี้ค่ะ Kru Nook เขียนให้แล้ว ใช้กับ was นะคะ เพราะฉะนั้นใส่คำว่า was ลงไปค่ะ I was at the cinema นะคะ ดูประธานนะคะเป็นหลักค่ะ ต่อมาข้อ 5 นะคะ แอนนาจุดจุด is good แอนนาบอกว่าจุดจุด is good มันดี อะไรดีคะ แอนนาเป็นคนถาม แอนนาเป็นคนกี่คนคะ เป็นคนคนเดียวเป็นชื่อคนใช่ไหม เพราะฉะนั้นแอนนาคนเดียวเนี่ยต้องใช้อะไรคะ ใช้ was นะคะ เอาใส่ was ลงไปเองค่ะ ต่อมาข้อ 6 นะคะ เดวิดบอกว่า is จุดจุดจุด fantastic it จุดจุด fantastic เดวิดเป็นคนตอบ เดวิดเป็นคนหนึ่งคน คนคนเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องใส่อะไรคะ คนเดียวชื่อคนหนึ่งคนเหมือนกับแอนนาเลย ใส่คำว่า was นะคะ It was fantastic โอ้ มันเยี่ยมมากนะคะ แอนนาถามว่าเมื่อคืนเนี่ย มันดีไหม มันรู้สึกดีไหมนะคะ เดวิดเลยตอบว่า โอ้ มันเยี่ยมมากนะคะ fantastic นะ ต่อมาข้อ 7 นะคะ แอนนา จุดๆนะคะ Ben and Harry with you แอนนาจะถามอะไรคะ เบนและแฮร์รี่เนี่ยอยู่กับคุณไหมนะคะ ดูสังเกตตรงนี้ค่ะนักเรียน เบนและแฮร์รี่แสดงว่ามีคนกี่คนคะสองคนเบนและแฮร์รี่เห็นไหมคะ มีสองคนแสดงว่ามากกว่าหนึ่งคน ถ้าเป็นสองคนเนี่ยนะคะ Kru Nook ให้ใช้อะไรเอ่ย ให้ใช้ were ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ใส่คำว่า were ลงไปค่ะ เป็นประโยคคำถามนะคะ จะใช้ were นะคะ ต่อมาค่ะ เฮ้นะคะ มี keyword มาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ No they จุดจุดนักเรียนสังเกตไหมคะว่าเขามีคำว่า they มา เนื่องจากว่าคนสองคนเนี่ยนะคะ เราจะต้องแทนนะคะคำสรรพนามของเขาเนี่ยนะคะ ด้วยคำว่า they they แปลว่าพวกเขานะคะ ไม่นะคะ พวกเขาไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะ ไม่ได้อยู่กับคุณนะคะ no นะคะ เป็นปฏิเสธแล้วแน่นอนนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเลือกค่ะว่าจะใช้ wasn't หรือ weren't นะคะ คนสองคนใช้อะไรคะ weren't นะคะใส่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เช็คคำตอบอีกหนึ่งรอบนะคะ จดนะคะ นักเรียนมันเป็นความรู้ของเรานะคะซึ่งมันสามารถนำไปใช้ได้อีกนะทีนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันใน ต่อมาข้อ 4 ใหญ่นะคะ เขาบอกว่า complete the dialogue นะคะ ให้นักเรียนนำคำที่อยู่ในประโยคนะคะ ประโยคที่อยู่ในกรอบสีเหลืองนี่นะคะ มาเติมนะคะ ในบทสนทนาของ A และ B นะคะ เราเนี่ยนะคะจะเป็นคนตอบค่ะ เราเป็น B นะคะ ส่วน A เนี่ยเขามีคำถามมาให้แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะคำแปลนะคะ ความหมายของแต่ละประโยคกันนะคะ ว่ามีความหมายว่าอย่างไรนะคะ อันดับแรกนะคะคำแรกเลยค่ะ It was fantastic It was fantastic นะคะ มันทำไมคะ มันเยี่ยมมากค่ะ มันมหัศจรรย์มากเลยค่ะ นะคะ มันเยี่ยมมากนะคะ ต่อมาค่ะ It was cool and windy จำได้ไหมคะ อยู่ในเรื่องของสภาพอากาศ cool แปลว่าอะไรคะ หนาวเย็นใช่ไหมคะ windy แปลว่าลมแรงนะคะ ประโยคนี้แปลว่ามันเนี่ยนะคะ มันลมแรงนะคะ มันเย็นค่ะ เย็นก่อนนะ และ ลมแรงนะคะ windy ต่อมาค่ะ ประโยคที่ 3 I was at the aquarium aquarium คืออะไรคะ พิพิธภัณฑ์สัตว์พิพิธภัณฑ์อะไรคะ ที่อยู่ใต้น้ำใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะจะเป็นสถานที่นะคะ เป็นสถานที่แสดงว่านะคะ เห็นไหมคะ มีการบอกว่า at at แปลว่าที่ ฉันเนี่ยอยู่ที่ aquarium แน่นอนว่าคำถามต้องถามเกี่ยวกับสถานที่นะคะ ต่อมาค่ะ I like เห็นไหมคะ like ตัวนี้มี ed นะคะ เป็น verb ช่องที่ 2 ค่ะ แปลว่าชอบ แสดงว่าต้องเกี่ยวกับอดีตนะคะ ที่มันผ่านมาแล้วนะคะ I like the seahorse seahorse ตัวนี้แปลว่าม้าน้ำค่ะ ฉันเนี่ยชอบม้าน้ำนะคะทีนี้เรามาดู A เขาบอกว่า A ในข้อ 1 นะคะ ขออนุญาตเขียนหมายเลขไว้นะคะ นักเรียนจะได้ไม่งงนะ ข้อ 1A นะคะเขาถามว่า where were you last weekend weekend แปลว่า วันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะนะคะ เขียนเองนะคะ วันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ ที่ผ่านมา last แปลว่าผ่านมาแล้วค่ะนะคะ where ใช้ถามเกี่ยวกับที่ไหนนะคะwere เนี่ยเป็น verb ช่อง 2 อีกแล้วค่ะ แสดงว่าเป็นอดีตแน่นอนนะคะ Where were you last weekend วันสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณไปไหนมานะคะ ถาม where นะคะไปถามที่ไหนแสดงว่าต้องตอบเป็นสถานที่นะคะ ตอบข้ออะไรคะ เพราะฉะนั้นตอบคำว่า I was at the aquarium นะคะ อันนี้นะคะมาตอบในข้อ 1 นะคะเขียนเลยค่ะ เขียนเองได้เลยนะคะ ถาม where นะคะว่าที่ไหนแสดงว่าคำตอบต้องตอบเป็นสถานที่นะคะ ต่อมาข้อ 2A เขาถามว่า how was it how was it นะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มันเป็นยังไงบ้างนะคะ ถามว่าเป็นอย่างไรแสดงว่าต้องตอบนะคะ เป็นเกี่ยวกับอารมณ์ของตนเองนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกอย่างไร มันรู้สึกยังไงคะ ยอดเยี่ยมใช่ไหมคะอ้าวอันนี้ใส่ไปเลยค่ะ ข้อ 2 ใส่เองนะคะ ต่อมาข้อ 3 ค่ะ 3A เขาถามว่า what did you like best What did you like best นะคะ best แปลว่าที่สุด like แปลว่าชอบค่ะ ชอบ ที่สุดนะคะ อะไรนะคะ สิ่งไหนที่คุณเนี่ยชอบที่สุดเลยคำตอบก็ต้องตอบเป็นอะไรคะI like the seahorse ใช่ไหมคะ verb ช่อง 2 เหมือนกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นข้อ 3 ตอบแบบนี้นะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ What was the weather like? Weather แปลว่าสภาพอากาศใช่ไหม แสดงว่าข้อนี้ต้องตอบเป็นอากาศค่ะ อากาศเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอบว่า it was cold and windy นะคะ มันเย็นแล้วก็มีลมแรงนะคะนักเรียนเช็คคำตอบอีกหนึ่งรอบนะคะ ว่าทำถูกหรือไม่นะคะสำหรับวันนี้